บุกอาณาจักรโรงงานแอร์บ้าน Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim ไปดูกันหน่อยซิว่าเขามีวิธีการในการผลิตอย่างไรทำไมคุณภาพเขาถึงยอดเยี่ยม และยังคงขายดิบขายดีจนทุกวันนี้ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและทีมงาน AirService กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะไปบุกอาณาจักรโรงงานของ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim กันดูนะครับว่าทำไมเขาถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ที่เขาบอกว่าคอยล์อลูมิเนียมเขาทนทานกว่าเจ้าอื่นๆ เรื่องรั่วเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะมันผลิตกันอย่างไรทำไมมันถึงได้ออกมาคุณภาพแบบนั้นจริงๆ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ซึ่งโรงงานของเขาเนี่ยจะอยู่ห่างจากบ้านของผมตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะซึ่งนั่นแปลว่าถ้าผมออกเดินทางตรงนี้อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งผมจะไปถึงที่นั่นถูกไหมถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวเราตามไปดูกันแต่ว่าถ้าผมขับรถไปมันต้องใช้เวลานานถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเลย และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าโรงงานของ Mitsubishi Electric เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปดูแล้วนะครับว่าลายการผลิตของเขาเป็นแบบไหนคอยล์อลูมิเนียมที่เขาบอกว่าเจ๋งนักเจ๋งหนามันทนทานแน่ๆเนี่ยมันจะเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้คำตอบทุกคนต้องบอกทุกคนหน่อยนะครับว่าทางโรงงานเขาไม่ให้เราถ่ายวิดีโอข้างในเลยนะครับเราเลยจำเป็นต้องเข้าไปโดยที่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้แต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บรายละเอียดแล้วออกมาบอกทุกคนเสียดายมากๆแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ผมพร้อมแล้วเพราะผมมีหมวก มีอุปกรณ์ที่เอาไว้เข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะครับพี่ๆเขาให้ผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะออกมาบอกทุกคนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ขอให้ผมไปก่อน อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปดูโรงงานที่เป็นตัวผลิต
ใช่ครับผลิต
คอยหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเครื่องปรับอากาศรวมถึงชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนประกอบของเครื่องปรับอากาศทุกส่วนครับ
ได้แล้วผมก็ต้องใส่นี้
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่สอนผมใส่หน่อยนะครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ
Three hours later.
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเข้าไปดูโรงงานของ Mitsubishi Electric นะครับต้องบอกเลยว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะครับนี่เดินมาตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆจนตอนนี้ สี่โมงสี่สิบแปดนาทีนะครับสามชั่วโมงกับการเดิน เขาเรียกว่าอาณาจักรของ Mitsubishi Electric เลยนะครับคราวนี้เนี่ยที่ทุกคนอยากรู้ว่าแล้วคอยล์อลูมิเนียมเนี่ยมันทนหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้รู้กันแน่นอนครับแต่ตอนนี้ผมเพิ่งออกมาร้อนมากตอนนี้อยู่ในห้องแอร์เย็นๆกับข้างหลังที่เป็นโชว์รูมของ Mitsubishi Electric นะครับยังไงก็ขอตากตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สตูดิโอครับแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่ามันดีแล้วไม่ดีตรงไหนไปครับ อ่ะกลับมาอยู่กันที่สตูดิโอเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมไปโรงงานของเขาไปดูมาสามชั่วโมงกว่าเลยนะครับเพื่อไปทดสอบไปดูซิว่าเขามีลายในการผลิตแบบไหนทำไมเขาถึงแข็งแกร่งมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันแต่ก่อนที่ผมจะไปสรุปนะครับมีบางคนสงสัยว่า Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim กับ Mitsubishi Heavy Duty เป็นแบรนด์เดียวกันไหมเป็นเจ้าของเดียวกันไหม ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งสองธุรกิจนี้ Mitsubishi Electric Mister Slim กับ Mitsubishi Heavy Duty ไม่ใช่แบรนด์เดียวกันนะครับ แล้วก็คนละเจ้าของกันเลยคนละลายการผลิตทุกอย่างไม่มีอะไรใกล้เคียงกันเลยนะครับ เขาบอกว่าที่ใช้ชื่อ Mitsubishi เหมือนกันนำหน้าเนี่ย เนื่องจากเป็นธุรกิจญาติห่างๆจากบริษัทลูกในเครือ Mitsubishi ของประเทศญี่ปุ่นมาร่วมลงทุนถือหุ้นกันแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยทั้ง Mitsubishi Electric Mister Slim กับ Heavy Duty นะ ไม่มีนะครับ โอเคนะสำหรับ Mitsubishi Electric Mister Slim เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นผู้นำเข้าแอร์บ้าน แทบจะเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยแล้วนะ เขาบอกผมมาว่าเขาเข้ามาตลาดประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งตั้งแต่ปีนั้นจนถึงปีนี้เนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบสอง ปีเข้าไปแล้วนะครับ และต่อไปจะเป็นสิ่งสำคัญที่คนถามเข้ามาเยอะมากที่สุดเกี่ยวกับคอยล์อลูมิเนียมว่าทำไม Mitsubishi ถึงเปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียมในขณะที่แบรนด์อื่นๆเขายังใช้ทองแดงกันอยู่ หรือว่านี้จะเป็นวิวัฒนาการหรือเป็นเทคโนโลยีที่จะทำให้ Mitsubishi ก้าวล้ำไปมากกว่าแบรนด์อื่นๆหรือเปล่าผมได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็คือคำถามที่คนถามมากที่สุดครับ อ่ะก่อนที่จะเริ่มนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของคอยล์อลูมิเนียมกับคอยล์ทองแดงอยู่ที่มือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคนที่คิดว่าทำไมอลูมิเนียมถึงมาถูกใช้แทนท่อทองแดงเขาถูกพัฒนามาใหม่หรือเปล่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอยล์อลูมิเนียมเนี่ยเขาถูกพัฒนามาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าเขาไปใช้ในรถยนต์ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ใช้รถยนต์จะรู้เลยนะครับว่าปัญหาของการใช้คอยล์อลูมิเนียมเนี่ยปกติมันไม่ค่อยรั่วนะครับแล้วมันส่งความเย็นได้ดีมากๆในรถยนต์นะแต่ว่าที่มันมีเคสในการรั่วบ้างเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากการกระแทกนะซึ่งเวลาเราขับรถไปบางทีเราไปเจอหลุมไปเจออะไรเงี้ยแล้วมันกระแทกบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าอาจจะทำให้ตัวคอยล์มันไปเสียดสีหรืออะไรกันทำให้มันรั่วอันนี้เป็นไปได้นะครับแต่สำหรับตัวแอร์บ้าน Mitsubishi Electric Mister Slim เนี่ยที่ผมไปเห็นโรงงานเขาเนี่ยเขาใช้อลูมิเนียมก็จริงนะแต่ว่าเขาซีลด้านข้างเป็นพลาสติกอย่างดีไม่ว่ากระแทกแบบไหนมีการทดสอบอย่างดีนะครับว่าตรงนี้จะสั่นตรงนี้จะสั่นจะสะเทือนอะไรอย่างเงี้ยเขาป้องกันไว้อย่างดีนั่นแปลว่าตัวเนี้ยจะไม่มีทางสะเทือนเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นคือคุณภาพที่ทาง Mitsubishi เขาบอกนะว่าอันนี้แหละคือทีเด็ดของเขาและอีกสาเหตุนะครับที่เขาใช้คอยล์อลูมิเนียมนะครับเพราะว่าคอยล์อลูมิเนียมเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีกว่า
เมื่อระบายความร้อนได้ดีกว่า เครื่องไม่ทำงานหนัก ส่งผลให้ประหยัดไฟและประสิทธิภาพการทำความเย็นก็ดีขึ้น
ซึ่งผมพูดไปหลายๆครั้งมากแล้วนะว่า Air Mitsubishi Electric Mister Slim เนี่ยจะให้ความเย็นที่แบบเย็นจัดมากๆกว่าหลายๆยี่ห้อซึ่งอันนี้ก็เป็นเนื่องมาจากที่เขาใช้คอยล์อลูมิเนียมเนี่ยในการระบายความร้อนเพื่อส่งความเย็นเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับและนอกจากจะช่วยระบายความร้อนแล้วนะครับเขายังทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถลดขนาดให้เล็กลงได้ พอมันเล็กลงเวลาจะไปติดตั้งที่ไหนมันก็ติดตั้งได้ง่ายขึ้นทำความเย็นได้มากกว่าเดิม ขนาดเล็กลงกว่าเดิมมีที่ไหนอลูมิเนียมของ Mitsubishi Electric Mister Slim เขาทำได้นะครับ และอีกสาเหตุที่เขาใช้คอยล์อลูมิเนียมนะครับ เขาบอกว่าพอใช้คอยล์อลูมิเนียมเนี่ยมันช่วยลดโลกร้อนได้ด้วย ผมต้องบอกงี้เลยนะครับว่าผมไปเห็นกับตาตัวเองกับวิธีการผลิตของเขานะครับ โรงงานเขาใหญ่มากและแค่เขาผลิตตัวอลูมิเนียมเฉพาะตัวนี้เนี่ยวัสดุที่เขาใช้เขาบอกเป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอย เอามาใช้ในการผลิตทำมาการพับหลายชั้นหลายซ้อนนะครับ เขาเรียกว่ามีการคิดค้นในการต่อเชื่อมตรงนั้นเอาอันนี้มาใส่ตรงนี้ให้มันมีลายการผลิตที่มันแข็งแกร่งทนทานกว่า หลายๆยี่ห้อหรือทนทานกว่าทั่วๆไปนะ แล้วเขาก็เคลือบด้วยสาร อีกทีหนึ่งบนตัวแผงอลูมิเนียม ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นถูกไหม จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวสารเคลือบของเขาไม่ได้มีสีนะครับ เป็นแบบมันๆใสๆ ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าคอยล์อลูมิเนียมของ Mitsubishi Electric Mister Slim เนี่ย จะแข็งแรงทนทานกว่าแบรนด์อื่นๆที่เคยมีปัญหามา จนวันนี้ที่ผมได้ไปเห็นว่าโอ้โหวิธีการผลิตของเขาเขาชัดเจนมากนะ ซึ่งเขามีการทดสอบแบบแทบทุกรูปแบบเลยนะครับ มีการ คิว ซี อย่างดี มีการ Salt Spray Test ด้วยนะ ก็คือเอาเข้าไปอยู่ไอตัวห้องที่เก็บพวกกรดด่างพวกความเค็มอะที่บอกว่าเออเวลาพวกนี้นะไปอยู่ตามทะเลเนี่ยความเค็มของทะเลมันจะกัดไอ้พวกคอยล์อลูมิเนียมทำลายจนพังหมด เขามีห้อง test เป็นของตัวเองเลยนะครับว่าถ้ามัน test แล้วไม่ผ่านผลิตใหม่ test ไม่ผ่านคิดค้นใหม่ผลิตใหม่ ซึ่งทุกอย่างมันอยู่ในโรงงานนั้นหมดเลย และผมไปเห็นมาเนี่ยเขามีการ spray test จริงๆ โดยการเอาซอสเกลือมาแบบมาโปะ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 แล้วก็เข้าไปในห้องทดลองแลบของเขาอ่ะเพื่อทดลองเนี่ยชัดเจนมากบอกเลยว่าอึ้งมากจริงๆว่าโอ้โหเขาใส่ใจมากๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นอันดับต้นๆของแอร์ในประเทศไทยที่ขายดีขายดิบมาตลอดเนาะ ก็สำหรับคำถามนี้ครับคอยล์อลูมิเนียมกับคอยล์ทองแดงอันไหนทนกว่ากันอันไหนจะน่าใช้กว่ากันต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับไม่ว่าคอยล์อลูมิเนียมหรือคอยล์ทองแดงก็สามารถรั่วได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าคนอาจจะไปโจมตีคอยล์อลูมิเนียมซะมากเพราะว่าสมัยก่อนมันอาจจะมีการผลิตที่ไม่ดีนะครับแต่ทาง Mitsubishi Electric Mister Slim เนี่ยเขาเห็นและเขาก็พัฒนาแล้วก็ต่อยอดออกมาทำให้ตัวเขาเนี่ยที่ผลิตไอตัวอลูมิเนียมเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อ่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเคสรั่วเลยนะครับแต่สำหรับใครไม่เชื่อและอย่างนี้มันจะไปใช้ในทะเลได้ไหมริมทะเลเห็นเขาบอกว่ามันจะโดนกัดโดนนี่โดนนั่นซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าตัวแลบของเขาก็มีตัว Spray Test Salt Spray Test นะเนาะที่คอย test เรื่องความทนทานความสามารถในการที่จะใช้งานของมันได้มากแค่ไหนนะผมยังมีอีกช่องทางหนึ่งให้คุณเข้าไปดูได้เลยนะก็คือช่องคนทำแอร์ของพี่บอยนะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เขาไปเห็น คอยล์อลูมิเนียมของ Mitsubishi Electric Mister Slim นั่นแหละ ริมหาดเลยที่เกาะด้วยซ้ำใช้อยู่และรุ่นนั้นน่าจะผ่านมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะ ผมผมจำไม่ได้แล้วนะในคลิปของเขาเป็นยังไงแต่สามารถไปดูได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้ก็ได้นะหรือชื่อตรงนี้ก็ลองไปดูช่องพี่เขาได้นะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการที่คุณอยากจะบริโภคอยากจะใช้ Air Mitsubishi เพราะถ้าเอาจริงๆนะครับ ความเย็นของ Air Mitsubishi ต้องบอกเลยว่ามหาโหดมากๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้กับการไปบุกอาณาจักรโรงงานแอร์บ้าน Mitsubishi Electric Mister Slim นะครับห่างจากผมตั้งชั่วโมงครึ่งใช้เวลาในการเดินทางชั่วโมงครึ่ง อยู่กับโรงงานอีก สาม ชั่วโมงครึ่ง กว่าจะเสร็จกว่าจะรู้ทุกซอกทุกมุมกว่าจะ ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ ก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆทีมงานของทาง Mitsubishi Electric Mister Slim ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ผมได้เข้าไปสังเกตการได้เข้าไปดูได้เข้าไปเห็นกับตาว่าทำไมมันถึงดีทำไมมันถึงเจ๋ง ให้เอามาบอกต่อๆ แต่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่เขาไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะว่าระบบการผลิตของเขา มันดีมากจริงๆ จนผมเข้าใจแล้วว่า อ๋อนี่แหละ ของดีถ้าเอามาบอกต่อเดี๋ยวคนอื่นก็เอาไปทำเพราะฉะนั้นของดีก็ต้องเก็บเอาไว้ให้เป็นของดีของตัวเอง นี่คือ Mitsubishi Electric Mister Slim นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ Subscribe Like Share ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆ แบบนี้ให้ทุกๆคนต่อไปนะครับ และอีกอย่างนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ TikTok Instagram Facebook YouTube นะครับ เข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ จะได้มีคลิปดีๆ แบบนี้มานำเสนอให้ทุกคนต่อๆไปนะครับ และผมเชื่อว่าจบคลิปนี้เนี่ยทุกคนที่สงสัยเรื่องคอยล์อลูมิเนียมของ Mitsubishi Electric Mister Slim น่าจะสบายใจมากขึ้นแล้วเลือกใช้มากขึ้นแน่ๆ เพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้น และเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ